In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาและความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแก่ทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์ ห้องสมุดพูดได้ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับในครั้งนี้ก็จะได้ทำความเข้าใจกับท่านทั้งหลาย ถึงความสำคัญในการที่เราจะต้องมีความมั่นคงในการดำเนินชีวิต คำว่ามั่นคงในการดำเนินชีวิตของเรานั้น ไม่ได้หมายความว่า เราไม่แก้ไขไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ยอมรับอะไรที่ เข้ามาในชีวิตของเราที่ดีๆกว่า ที่เราได้ดำเนินไปแล้ว ไม่ใช่หมายความว่าอย่างนั้น คำว่ามั่นคงก็คือ เรามีจุดสำคัญในการที่จะยืนหยัดอยู่กับความถูกต้องนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเวลาเช้าสายบ่ายเย็น ไม่ว่าจะเป็นในช่วงอายุเท่าไหร่ก็ตาม ที่เราเรียกกันว่าเราเป็นผู้ที่มีความมั่นคงนั้นก็คือ ถ้าอะไรเป็นสิ่งที่ถูกต้องเราก็จะยอมรับและเราก็จะ หยุดอยู่ตรงนั้นนั่นเรียกว่าความมั่นคง ไม่ได้หมายความว่าเราแก้ไขไม่ได้เลย เราเคยเชื่ออย่างไรเราเคยยึดถือปฏิบัติอย่างไรเราก็จะทำอย่างนั้นไม่ว่าเราจะ เวลาเราจะเลือกล่วงเลยไปกี่สิบกี่ปีก็ตามเราก็จะอยู่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานตอนว่า อินนัลลอฮะลายุฆอยยิรุมาบิกอมินฮัตตายุฆอยยิรุมาบิอัมฟุซิฮิม แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะไม่ทรงเปลี่ยนแปลงกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใด จนกว่าพวกเขาเหล่านั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยตัวของพวกเขาเอง นั่นแสดงว่า อะไรเป็นสิ่งที่ดีอะไรเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ถ้ามาสำรวจดูกับสิ่งที่เราได้รู้ได้กระทำไปแล้วว่ามันไม่ถูกต้อง อันนี้เราก็จำเป็นที่จะต้องแก้ไข ฉะนั้นการแก้ไขของเรานั้นแก้ไขไปสู่ความถูกต้องนั่นเขาเรียกคนที่มีความมั่นคง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะเห็นได้จากอายะห์อัลกุรอาน ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่า อินนัลลซีนะกอลูร็อบบุนัลลอฮุ ซุมมัสตะกอมู ฟะลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูน อุลาอิกะอัศฮาบุลญันนะติคอลิดีนฟีฮา ญะซาอัมบิมากานูยะมะลูน แท้จริงบรรดาผู้ที่กล่าวว่าผู้อภิบาลของเราคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และพวกเขาก็ได้เป็นผู้ที่ยืนหยัด ปฏิบัติตามคำกล่าวนั้น ดังนั้นไม่มีความหวาดกลัว และก็ไม่และพวกเขาก็จะไม่เศร้าสลดใจ คนเหล่านั้นคือชาวสวรรค์ เขาจะอยู่ในนั้นตลอดกาลเป็นการตอบแทนในสิ่งที่พวกเขาได้กระทำไว้ ในอายะอัลกุรอานอายะนี้จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่า คนที่กล่าวว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้อภิบาล นะครับ เป็นพระเจ้าของเรา เป็นผู้ที่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเรา ฉะนั้นการที่เราเชื่อ นะครับได้กล่าวว่าอัลลอฮ์นี่เป็นพระเจ้าของเราเป็นพระผู้อภิบาลของเรานั้นไม่ใช่หยุดอยู่ตรงนั้นอย่างเดียว ไม่ใช่หยุดอยู่ตรงนั้นอย่างเดียวนะครับ ฉะนั้นผมจึงพูดอยู่ตลอดเวลาว่าการที่เราอีหม่านต่ออัลลอฮ์นั้นไม่ใช่เพียงแต่เรารู้ว่าอัลลอฮ์มี ไม่ใช่เพียงแต่เรารู้ว่าอัลลอฮ์ทรงพูดอัลลอฮ์ทรงเห็น ไม่ใช่เพียงแต่เรารู้ว่าอัลลอฮ์ทรงได้ยินแล้วเราก็จบแค่นั้น แต่อย่าลืมว่าในอัลกุรอานนี้ได้บอกไว้ชัดเจนนะครับ ผู้ที่กล่าวว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นพระผู้อภิบาลเนี่ยแล้วนะครับ ซุมมัสตะกอมู แล้วเขาก็เป็นผู้ที่ยืนหยัด นะครับ ยืนหยัดคือปฏิบัติตามที่เขาได้กล่าว ว่าผู้อภิบาลของเราหมายถึงอะไร หมายถึงพระองค์นั้นได้ทรงสร้างเราแล้วก็ได้สั่งให้เราได้ทำอะไร เหมือนอย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างว่า เราเนี่ยเป็นผู้ที่บอกว่าอัลลอฮ์ทรงกล่าว อัลลอฮ์ทรงพูด ถามว่าที่อัลลอฮ์ทรงพูดเนี่ยพูดอะไรกับเรา พูดห้ามหรือพูดใช้เรา พูดให้เราเลิกเรื่องอะไรบ้างพูดให้เราทำอะไรบ้าง เนี่ยตรงนี้นะครับไม่ใช่รู้หรือว่ารู้แต่เพียงว่าอัลลอฮ์พูดหรือว่าคนอีหม่านแล้วไม่ใช่นะครับ ฉะนั้นอีหม่านไม่ได้แปลว่ารู้อย่างเดียว นะครับ เรารู้อัลลอฮ์ทรงรู้อัลลอฮ์ทรงเห็น อัลลอฮ์มีคุณลักษณะอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ถ้าว่า เรานี่ยืนหยัดตามนั้นหรือไม่ เราเป็นผู้ที่ยืนหยัดตามคำสั่งของอัลลอฮ์หรือไม่ ฉะนั้นอัลลอฮ์ทรงเห็น ฮุวัสซามีอุนอาลีม อัลลอฮ์ทรงได้ยินอัลลอฮ์ทรงรอบรู้ ฉะนั้นเราว่าอัลลอฮ์ได้ได้ยินเนี่ย อัลลอฮ์ได้ยินเราเนี่ยนะครับหมายถึงอะไร เราจะพูดเสียงค่อยเราจะพูดเสียงดังเราจะพูดดุอาขอต่ออัลลอฮ์เรามีความศรัทธามั่นคงว่าอัลลอฮ์เนี่ยเป็นผู้ที่ ได้ยิน เมื่ออัลลอฮ์ได้ยินเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะทรงตอบรับเรา นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องความศรัทธาที่เราจะต้องแสดงออกมาในรูปแบบการปฏิบัติก็คือ ต้องระมัดระวังในคำพูดเพราะคนอื่นไม่ได้ยินแต่อัลลอฮ์ได้ยินนะครับ ฉะนั้นในลักษณะเช่นนี้ เราจะต้องเป็นผู้ที่ยืนหยัดอย่างมั่นคงแล้วก็ฟาลาเขาฟุนอะลัยฮิมพวกเขานั้นก็คือไม่มีความหวาดกลัว คือที่เขาไม่กลัวนี่ก็คือ ไม่กลัวในการที่เขาจะต้องไปเผชิญ กับคำถาม ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะถามในเรื่องอามัลอิบาดะห์ที่เราได้กระทำในโลกนี้เราไม่กลัวที่เราไม่กลัวเนี่ยเราจะกลัวทำไม ในเมื่อเราทำตามคำสั่งของอัลลอฮฺและรอซูลอย่างครบถ้วน ถ้าเราไม่ทำนั่นคือปัญหาใหญ่ นะครับฉะนั้นการที่เราจะต้องมีความมั่นคงนี่ครับอะไรเกิดขึ้นกับเรา นะครับเราทำอย่างถูกต้องแล้วเราไม่กลัว นะครับเราทำในสิ่งที่ดีแล้วเราก็ไม่กลัว เราไม่กลัวในการจะถูก สอบสวนในวันกิยามะห์เพราะเราเตรียมไปตาม คำสั่งที่อัลลอฮ์ได้สั่งเอาไว้ให้ปฏิบัติ เขาจะกลัวทำไมครับอัลลอฮ์สั่งให้ละหมาดคืนกับวันห้าเวลาเขาก็ได้ละหมาดครบถ้วนสมบูรณ์ คือคนที่ไม่กลัวนั่นนะฟาลาเข้าฟุนอะไรไม่มีความหวาดกลัวสำหรับเขานั่นก็คือ คนที่ทำครบถ้วน ตามคำบัญชาของพระองค์นั่นคือคนที่ไม่กลัวอะไรนะครับ วะลาฮุมยะฮซะนูน แล้วก็พวกเขาก็ไม่มีความเสียอกเสียใจในสิ่งที่เขาได้กระทำมาแล้วเขาไม่เสียใจอะไร เขาจะไปเสียใจอะไรเขาทำของที่ถูกอย่างเดียว คนที่จะต้องเสียใจก็คือคนที่ทำของไม่ถูกแล้วไม่มีโอกาสที่จะกลับเนื้อกลับตัวไม่มีโอกาสที่จะแก้ตัวแล้วในวันนั้น นี่คนที่ต้องเสียใจ วิญญาณจะมาถึงลูกกระเดือกแล้วเนี่ยเขายังไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย นี่เขาเรียกคนที่จะต้องเสียใจ เพราะเสียใจตรงที่ไม่มีโอกาสในการที่จะแก้ตัวไม่มีโอกาสที่จะขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราจะทำความดีตอบสนองคำบัญชาของพระองค์ นะครับพวกเหล่านี้ก็ถือได้ว่าเป็นผู้ที่อยู่ในสวงสวรรค์ ฉะนั้นบรรดาพี่น้องทั้งหลายเราจงอย่าเป็นคนที่ ชอบกล่าวอย่างเดียวแต่ไม่ชอบกระทำทุกวันนี้ เรามีเรื่องที่เราพูดกันอยู่ตลอด ว่าอะไรผิดอะไรถูกเราชี้แจงกันอยู่ตลอดและเราก็ได้ฟังได้ยินกันอยู่ตลอดในเรื่องอย่างนี้แต่ว่าที่เป็นปัญหานั้นก็คือ ในเมื่อว่าเรารู้เรื่องแล้วว่าอะไรผิดอะไรถูก เราเคยสำรวจในเรื่องการกระทำของเราหรือไม่ว่าไอ้ของที่ถูกนั้นเราทำ มีการกระทำไหม และของที่ผิดนั้น เรามีเราที่เราทำไหมนั้นมีการเลิกไหม เรามาสำรวจกันตรงนี้นะครับ การที่เราจะรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกนั้นเราก็ศึกษากันอยู่ตลอด อัลฮัมดุลิลละห์โดยเฉพาะปัจจุบันนี้ก็มีนักวิชาการมีผู้รู้ที่ได้นำมาจากกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์มาบอกชัดเจนนะครับนักวิชาการได้อธิบายให้เราได้เข้าใจอย่างละเอียดว่าอะไรผิดอะไรถูก นะครับแต่เราจะต้องเป็นผู้ที่สำรวจตัวเราเองด้วย นะครับไม่ใช่เราไปสำรวจ ในเรื่องของเนื้อหาว่าอะไรผิดอะไรถูกอย่างเดียว เราจะต้องมาสำรวจตัวเราเองนะครับว่าเรื่องที่อัลลอฮ์บอกว่าผิด ก็คือไม่ให้กระทำนั้นตัวเราเข้าไปกระทำหรือไม่ ถ้าเรื่องไหนที่อัลลอฮ์บอกว่าเรื่องนี้ถูกส่งเสริมให้กระทำแล้วก็เราก็หันมาสำรวจตัวเราว่าตัวเราเข้าไปกระทำหรือไม่ บางทีเราลืมตัวของเรา เราไปสำรวจเราไปหาในเรื่องของวิชาการมากมายอันนั้นเป็นเรื่องดี แต่ในขณะเดียวกันเราจะต้องไม่ลืมตัวของเรา นะครับ เรารู้ว่าเรื่องไหนศาสนาห้ามเรื่องไหนศาสนาใช้รู้ละเอียดถี่ถ้วน แต่ถ้าว่าเราลืมไปอย่างหนึ่งก็คือ ลืมลงมือปฏิบัติตามที่เราได้รู้นั้น นะครับ ตรงนี้แหละครับที่อัลลอฮ์บอกว่าในอัลกุรอานว่ายาอายุลลซีนะอามานูลิมาตะกูลูนะมาลาตัฟอาลูน กาบูรอมะกะตันอินดัลลอฮิอันตะกูลูมาลาตัฟอาลูน มวลชนผู้ศรัทธาเอ๋ยเพราะเหตุใด พวกเจ้าจึงพูดในสิ่งที่พวกเจ้าไม่กระทำ ที่น่ารังเกียจยิ่งนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือการที่พวกเจ้าพูดในสิ่งที่พวกเจ้าไม่กระทำนั่นเอง ฉะนั้นบรรดาพี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่านครับ คำว่ายืนหยัดตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ยืนหยัดที่เราเปลี่ยนไม่ได้ แต่การยืนหยัดก็คือยืนหยัดอยู่กับความถูกต้อง หมายความว่าอะไรไม่ถูกเราพร้อมที่จะเปลี่ยนอยู่ตลอด นะครับเราได้รู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรเราได้รู้แล้วว่าอะไรที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงห้ามเอาไว้เราก็จะต้องมาเปลี่ยนแปลงตัวของเราในเมื่อว่าเราได้กระทำในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงห้ามนะครับ แล้วก็ยังมีหะดีษของท่านนบีบทหนึ่งนะสั้นๆที่เราได้ยินได้ฟังกันอยู่ตลอดเวลานะครับก็คือ กุลอามันตุบิลละห์ จงกล่าวท่านนบีได้บอกว่าจงกล่าวเถิด นะครับ ฉันเนี่ย ได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุมมัสตะกิม แล้วเจ้าก็จงดำรงมั่นอยู่ก็คือยืนหยัดอยู่ นะครับคำว่ากล่าวว่า ฉันได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ แต่ว่าไม่ยืนหยัดตามคำศรัทธานั้นอันนี้ก็ถือได้ว่าไม่เป็นคนที่ไม่มีจุดยืนนั่นเอง ฉะนั้นคนที่มีจุดยืนนั้น ก็คือหมายความว่า ไม่ใช่หมายความว่าเราต้องยืนอยู่จุดเดียวก็ไม่ใช่ คำว่าจุดยืนอยู่จุดยืนก็คือจุดไหนที่ถูกต้องที่อัลลอฮ์บอกเราก็ จะต้องไปยืนอยู่จุดนั้นแล้วก็มีหลายเรื่องในแต่ละเรื่องเนี่ยความถูกต้อง มันอยู่ตรงไหนละหมาดละหมาดที่ถูกต้องอยู่ตรงไหนเราก็อยู่ตรงนั้น แล้วการจ่ายซะกาตจ่ายซะกาตที่ถูกต้องอยู่ตรงไหนนั่นแหละจุดยืนเราเราก็ไปจ่ายซะกาตอย่างนั้น อะไรที่เป็นสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติที่ถูกต้องมันอยู่ตรงไหนนะครับไม่ใช่เราจะมาคิดเองไม่ใช่เราจะมาทึกทักเอาว่าเรานี่เปลี่ยนแปลงไม่ได้เราเข้าใจอย่างนี้ถูกต้องอย่างนี้จบเลิกกันไม่มีการศึกษาต่อกันไม่ได้นะครับพี่น้องทั้งหลาย เราอย่าลืมว่า เรามั่นใจกับสิ่งที่เราศึกษา แต่ในขณะเดียวกันเราต้องไม่หยุดในเรื่องการศึกษา สิ่งที่เรามั่นใจแล้วเราก็ศึกษาต่อไปนะครับว่าอย่างนี้ท่านรอซูลทำใช่หรือไม่ เรื่องอย่างนี้ท่านรอซูลทำหรือไม่นะครับอันนี้เราจะต้องเป็นคนที่มีความเข้าใจในการที่จะขวนขวายต่อไป ส่วนในเรื่องที่เราจะต้องไม่เปลี่ยนแปลงในการที่เรายึดมั่นต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงสร้างเราอันนี้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นยุคใดสมัยใดที่อัลเลาะห์ส่งศาสนทูตมาเนี่ยก็ประกาศเหมือนกันหมดคืออัลเลาะห์องค์เดียวเคารพภักดีต่อพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวไม่มีการตั้งภาคีใดๆและไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นอันนี้ก็เป็นจุดยืนที่เราไม่มีการเปลี่ยนแปลงดังที่เราได้ทราบเพราะว่าศาสนทูตทุกท่านก็ได้มาประกาศเหมือนกันหมด ส่วนในข้อปฏิบัตินั้นอะไรที่เราจะต้องปฏิบัติตามศาสนทูตมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราก็จะต้องหาจุดยืนอันนั้นนะครับ ฉะนั้นบรรดาพี่น้องทั้งหลาย ขอให้เรามีความมั่นคงในเรื่องที่เราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่สามารถที่จะมาทำลายให้เรานี่ได้หันเหออกจากความถูกต้องได้ นะครับ เ, เมื่อตอนที่ เ, เมื่อคืนนี้เราก็ได้ ได้ยินนะครับ ว่า มีวินมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็รับจ้างวันหนึ่งก็เคยได้จำนวนมากๆพอเลี้ยงลูกเลี้ยงภรรยาได้ มีอยู่ในช่วงนี้ก็คนที่ไม่ไม่ขึ้นมอเตอร์ไซค์วินก็มีจำนวนมากไม่ใช้ไม่โดยสาร จนกระทั่งผู้ที่ เป็นมอเตอร์ไซค์วินนี่บางคนก็ ลำบาก ลำบากแล้วเนี่ยเขาไปทำอะไรนะครับ เขาก็ไปขอยังสถานที่แห่งหนึ่ง ขอในเรื่องของอาหารขอในเรื่องของอาจจะจะบริโภคสักมื้อหนึ่งถ้าเงินที่ได้มาวันหนึ่งเพียงเที่ยวสองเที่ยวเนี่ยจะไปซื้อกับจะซื้อน้ำมันถ้าซื้อน้ำมันแล้วมันก็ไม่มีตังค์จะไปซื้อกับข้าว ก็สรุปแล้วใช้วิธีการขอ ไม่ไปลักขโมยใครไม่ไปปล้นจี้ใครไม่ไปเอารัดเอาเปรียบใคร อย่างนี้แหละครับเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความมั่นคงในการที่จะไม่ หันเหไปในทางที่ไม่ถูกต้องเลยครับฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายเราจะต้องเป็นคนที่มีความเข้าใจในการดำเนินชีวิตอะไรที่ถูกต้องเราก็จะต้องเป็นผู้ที่ยืนหยัดอยู่เศรษฐกิจจะประสบปัญหาอย่างไรนะครับเราก็จะต้องมองกันให้รอบ ว่า คนในบางประเทศหรือคนในบางสังคมที่เขาแย่กว่าเราก็มี นะครับเขาก็อยู่ได้โดยที่ว่าไม่ใช่เศรษฐกิจแย่แล้วเราจะต้องแสดงออกมาในเรื่องของการปล้นจี้ลักขโมยในเรื่องของการวิชาชีพอะไรต่างๆนั้นอันนั้นไม่ใช่นะครับเราอย่าได้เป็นผู้ที่ว่าลืมหลักการโดยเฉพาะบรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับก็ขอฝากว่าเราจะเป็นคนที่ยากดีมีจนแค่ไหนปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นเราต้องยอมรับว่าเป็นการทดสอบของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะไม่เป็นคนที่หันหลังให้กับความถูกต้องในการดำเนินชีวิต คนเรานะครับถ้าเข้ามาถูกต้องแล้วนะครับ เราต้องพยายามเดินไปให้ตรงเส้นทางเอาไว้เพื่อที่เราจะไปถึงจุดหมายปลายทางอย่างถูกต้อง แต่ถ้าเราเป็นคนที่ว่าเข้ามาถูกต้องในช่วงเศรษฐกิจดีเราก็ไม่ลักไม่ขโมยใคร พอเศรษฐกิจไม่ดีเราก็ไปลักไปขโมยเหมือนกับเราเดินเส้นทางที่ตรงแล้ว แต่เวลามีปัญหานิดนึงเราออกจากเส้นทางที่ตรง ไปเส้นทางที่คดเคี้ยวพอไปเส้นทางที่คดเคี้ยวคิดถือว่า เราจะเลี้ยวเข้ามาในเส้นทางที่ตรงได้สะดวก พอไปในเส้นทางที่คดเคี้ยวแล้วบางคนก็กลับไม่ถูกเลยครับ กลับไม่ถูก คนที่เกิดมามีเส้นทางที่ดีที่ถูกต้องแล้วตาม พ่อแม่ที่นำทางไว้แต่แล้วเขาเดินมาเขาก็ออกนอกทาง อย่าลืมว่าคนเรานั้นถ้าออกนอกทางไปแล้วในการที่จะเข้าทางถูกต้องนั้นอย่านึกว่าเป็นเรื่องง่ายนะครับฉะนั้นจึงขอฝากไว้กันนี้เราจะต้องมีจุดยืนอันมั่นคงอะไรจะเกิดขึ้นเราจะต้องมีความศรัทธาและก็ปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺรอซูลใช้อยู่ตลอดเวลานะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวะลิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.